สวัสดีค่ะพี่น้องขา วันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมความงามของดอกสุพรรณิกาค่ะ สวยงามมาก ดูไม่มีใบเลยนะคะ มีแต่ดอก เขาจะออกดอกช่วงหน้าหนาวนะคะ พอหน้าหนาวใบก็จะร่วงลงหมดเลยนะคะ ก็จะออกเป็นดอก แล้วก็จะบานอยู่นานมากๆเลยค่ะ สุพรรณิกานะคะ ดอกจะเป็นสีเหลืองค่ะ นำไปบูชาพระได้นะคะ ใช้ประดับโต๊ะหรือห้องทำงาน ใช้เนื้อไม้มาทำสีย้อมผ้า โดยจะให้สีเหลืองไข่ ใบอ่อนนำมาใช้ต้มเอาน้ำที่ได้มาสระผมนะคะ ส่วนยางจากต้นนะคะ เป็นก้อนผลึกสีเหลืองอ่อน หรือน้ำตาลอมชมพู ใช้เป็นส่วนผสมในน้ำยาเซ็ตผม เป็นยาทาบำรุงผิว ใช้ในอุตสาหกรรมทอผ้าและการพิมพ์ และยังใช้ในอุตสาหกรรมอาหารกระป๋อง และใช้ผสมไอศกรีมเพื่อทำให้ข้นขึ้นนะคะ มีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เขาบอกว่าเป็นยาระบาย แล้วก็เป็นยาบำรุงผิว เป็นยาบำรุงกำลัง รักษาอาการปวด แก้การอักเสบ รักษาการติดเชื้อ แก้ข้ออักเสบรูมาตอยด์ สำหรับใบแห้งนะคะ นำมาต้มกับน้ำดื่ม หรือใช้ชงกับน้ำร้อนดื่มได้เช่นกันนะคะ
กินได้พี่น้อง กินได้ ดอกก็กินได้นี่ กินกอมๆ แกมๆ เลยเด้อ เบิ่งทุกคน
พวงเดียว พวงเดียวค่ะ พี่น้องค่ะ
มันจะออกดีนะครับพี่น้อง สุพรรณิกานะครับ ต้นมันนี่ เอายางครับ เจาะลำต้น เจาะนี่ยางมันสิออก แต่เฮาบ่ทันได้เจาะ ถ้าเจาะยางมันออก เอาไปเฮ็ด เขาเอิ้นว่ารังนกเทียมพี่น้อง เอาไปเฮ็ดรังนกเทียม มันสิเป็นวุ้นนะครับ เนี่ย ยางมันสิออกเป็นใสๆ เฮาไปตากแดดเสร็จแล้วก็มาทุบๆ ใส่น้ำ มันสิเป็นวุ้นเลยครับ เฮ็ดเป็นขนมหวานก็ได้ครับพี่น้อง สุพรรณิกา
ป๊าด งาม
สุดยอดนะครับ ดอกมันดอกสิละ เดี๋ยวมันสิหล่นแล้ว มันจะแตะต่อแห้ง พอเดี๋ยวมันหล่น
เดี๋ยวจะพามาชมดอกมะม่วงค่ะ ปีนี้มะม่วงออกดอกเยอะมากเลยนะคะ แต่ไม่รู้จะติดขนาดไหนดู เยอะมาก แต่ละต้น แต่ละช่อ แต่ละยอด แต่ละกิ่งก้านสาขาค่ะ เต็มหมดเลยค่ะ แต่ละต้นนี่เป็นร้อยๆ ลูก แต่จะติดเท่าไหร่เราไม่รู้นะคะ ต้องรอชมตอนต่อไปนะคะ ว่ามันจะติดไหม พอดีเมื่อคืนนี้ฝนตกนะคะ ตกใส่ดอกมะม่วงร่วงลงหมดเลย ต้นนี้จะเป็นมะม่วงพันธุ์เขาเรียกว่าพันธุ์เขียวใหญ่นะคะ ลูกมันจะใหญ่ๆ ลูกละประมาณ 1 กิโล 2 กิโลค่ะ ถัดมาอีกนิดนึงก็จะเป็นต้นชมพู่นะคะ ชมพู่มีอยู่ต้นเดียวนะคะ แล้วก็ออกดอกดกมากเช่นกันค่ะ แต่จะติดเท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ชมพู่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมัลเบอร์รี่ลูกหม่อนนะคะ โอ้ย กำลังดกค่ะพี่น้องค่ะ มีหลายต้นเหมือนกันนะคะ ดกมาก แล้วก็เป็นมัลเบอร์รี่พันธุ์ใหญ่ค่ะ ลูกเขาจะใหญ่ๆ แต่ไม่รู้ยังไง เราเอามาปลูกมันกลายพันธุ์ เดี๋ยวจะเก็บไปกินก่อน ลูกสีดำๆ ค่ะ น่าจะอร่อย นี่ลูกดำๆ แบบนี้ค่ะ ลูกแดงๆ ยังไม่เก็บนะคะ ดกอยู่ มัลเบอร์รี่นี่ก็มีหลายต้นนะคะ มีอยู่ประมาณสี่ห้าต้น นี่ต้นนี้มันจะดกกว่าเขาค่ะ นี่ค่ะ ได้มานิดนึง พอได้กินค่ะ พอได้กิน ถ้าปล่อยทิ้งไว้ก็จะมีนก มีกระรอกมากินนะคะ ที่นี่มีกระรอกด้วยนะคะ นกมากินหมด นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันก่อนค่ะ อุ้ย ได้เยอะอยู่นี่ เยอะเลย มัลเบอร์รี่ต้นนี้ดกค่ะ ดกกว่าเขาเลย หมากลูกหม่อนค่ะ ถ้ามันมีเยอะๆ นี่ เฮาสิเอาไปปั่น อุ้ย อร่อยดีเด้อค่ะนี่ มัลเบอร์รี่ไปปั่น ปีที่แล้วนี่เยอะมากค่ะ ปีนี้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ นี่ เดี๋ยวรอให้มันเป็นสีออกดำๆ นะคะ เอาไปกิน เอาไปปั่นกิน อร่อยดี มีประโยชน์ค่ะ ของโปรดประโยชน์เยอะค่ะ ปลอดสารค่ะ ปลูกธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ใส่สารเคมีใดๆ ทั้งสิ้นเลยค่ะ แล้วต้นนี้มันก็จะอยู่ใกล้กับสระ มันก็เลยงามกว่าเขา นี่ค่ะ ได้แค่นี้แหละค่ะ แล้วก็ผักเยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ป๊าด พี่น้องค่ะ ผักหวานป่าสีทองค่ะ แตกยอดงามมาก ทุกกิ่งก้านสาขาเลยนะคะ นี่เขาจะแตกออกมา โอ้ย อยากเก็บไปแกงกินจังเลยค่ะ แต่ว่ามันต้นยังเล็กอยู่ค่ะ เดี๋ยวรอให้มันโตกว่านี้ก่อนเนี่ยค่ะ ปลูกไว้โดนแล้วเด้ค่ะนี่ 2 ปี 3 ปีแล้วก็บ่ไปหน้ามาหลังนี่ เบิ่งปีนี้มันสิจืดขึ้นบ่นี่ ป๊าด กำลังงาม ปลูกทั้งหมด 20 ต้น ซื้อกิ่งตอนมาปลูกค่ะ กิ่งละ 100 กว่าบาท 120 บาทนี่แหละ เนี่ยมันเหลืออยู่สามต้น สามต้นแล้วก็ขนาดต้นเท่ากันนี่แหละ บ่ใหญ่จักเทื่อ พุ้นน่ะ กำลังงามเลย โอ้ย มีแต่ยอดงามๆ ค่ะ ผักหวานป่า ป๊าด ออนซอนเด้ค่ะนี่ คันมันบ่ต้นน้อยนี่สิเก็บแล้วเนี่ย เก็บไปแกงกินแล้ว เดี๋ยวจะพามาดูอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ เหลืองเชียงรายค่ะ อุ้ย งามมาก กำลังออกดอก พุ้นนะคะ มีอยู่ทั้งหมดสองสาม สามต้นค่ะ
อันนี้ดอกเหลืองเชียงรายนะครับ
ไหนดูดอกมันสิ
เหลืองเชียงรายนะครับ โอ้ย มันสิเป็นจุ่มเนี่ย ดอกเป็นจุ่ม เป็นจุ่มครับพี่น้อง
โอ้ ดอกมัน
เป็นจุ่ม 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 หลังจากออกดอกเสร็จแล้วมันก็จะหล่นลงไป เสร็จแล้วมันก็จะเป็นหมาก จะเป็นหมากครับพี่น้อง
ซ้ำ
นี่ครับ หมากเหลืองเชียงรายนะครับ ลูกมันนะครับ พอมันใหญ่ขึ้น มันแห้ง มันนั่น เฮาก็สิเอาในไปเพาะนี่ นี่สองหมาก อันนี้ครับ ต้นมันยังน้อยอยู่
อันนี้หลังจากที่เป็นดอกใช่ไหม
หลังจากดอกมันหล่นลงไปแล้ว มันก็จะติดลูก ติดหมากมันอยู่นี่ครับพี่น้อง
นี่ไงมันเป็นตุ่มๆ โป่งลงมา
ตุ่มๆ นี่มันสิเป็นนั่นมัน เดี๋ยวสิเป็นดอกครับอันนี้ อ๋อ ช่อดอกมัน
เป็นดอกเสร็จแล้วก็จะเป็น
เป็นหมาก
คือหมากอันตำแยเนาะ
หมากจะเป็น
เหมือนกับหมามุ่ย
เขาเรียกว่าเหลืองเชียงรายครับพี่น้อง เหลืองเชียงราย เอามาปลูก มาตัวพี่ก่อน
เดี๋ยวเราจะมาเก็บผักกันค่ะ นี่ผักสลัดที่เราปลูกไว้นะคะ นี่ มาเก็บผักสลัด มันกำลังงามๆ เลยนะคะ ปลูกธรรมชาติค่ะ ไม่ได้ใส่อะไรเลย ใส่แต่ขี้ควาย <laughs> นี่ผักสลัดของเราค่ะ แล้วก็คืนช่าย ป๊าด คืนช่ายงามงามค่ะพี่น้องคะ ต้องรอแยกออกไปปลูกอีกค่ะนี่ นี่ค่ะ คืนช่ายของเรา งามมาก กำลังงามเลยค่ะ เยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะเอาไปกินกับ จะทำปลาเผาวันนี้นะคะ นี่ ไปค่ะ ไปทำอาหารกันค่ะ นี่ปลานิล วันนี้เราจะทำปลานิลเผาเกลือนะคะ นี่เอาเกลือใส่นะคะ แล้วก็ใส่ข่า ใส่ใบมะกรูดนะคะ เกลือใส่ในหม้อกระทะ แล้วก็เติมน้ำไปนิดนึงนะคะ นี่ใส่เกลือลงไปเยอะๆ เลยนะคะ นี่ค่ะ ไม่รู้จะสุกไหม ลองดูค่ะ ต้องลองดูค่ะ นี่ปลานิลของเรานะคะ เอาไปวางบนเกลือเลยค่ะ นี่ค่ะ สองตัว เอาวางลงไปเลย แล้วก็เปิดแก๊สค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆ นะคะ นึ่งไว้ประมาณสัก 30 นาที เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้ก่อนนะคะ 30 นาทีแล้วมาเจอกันนะคะ 30 นาทีแล้ว เปิดฝาออกค่ะ มีความหอม กลิ่นหอมมากๆ เลยค่ะ ป๊าด น่ากินมาก หอมจังเลย นี่ค่ะ ดูเนื้อของเขาค่ะ เนื้อ อุ้ย เนื้อเด้งๆ เลยค่ะ น่ากินมากๆ เลย นี่เป็นการทำครั้งแรกของดิฉันนะคะ ป๊าด เนื้อแหมกำลังพอดีเลยค่ะ อุ้ย ปลานิลเผาเกลือค่ะพุ้นน่ะ อุ้ย หอม หอมสมุนไพรค่ะ ป๊าด น่ากินมากๆ เลยค่ะ ดูนี่น้ำจิ้มของเราค่ะ อุ้ย น้ำจิ้มรสเด็ดอร่อยแน่ๆ เลย ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ